กลับเข้ามาพบกับรายการกันต่อนะครับ เรื่องราวที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาการครบสามสิบสองนะอาการครบสามสิบสองมีความหมายอย่างไรนะนับอะไรกันบ้างนะที่จะครบสามสิบสองเนี่ยนะฮะ คำว่าการครบสามสิบสองหรือ บางครั้ง พูดกันสั้นๆว่าครบสามสิบสองนี่แหละ นะครับ เป็นคำที่เคยได้ยินกันบ่อยเช่นบรรดาแม่ๆที่ตั้งครรภ์หรือกำลังจะคลอดเนี่ยนะก็หวังว่าลูกของตัวเองเนี่ยนะจะมีอาการครบสามสิบสองใครที่ผ่าน เอ่อประสบอุบัติเหตุครั้งใหญ่หรือหรือน้อยมาเนี่ยนะญาติพี่น้องรวมทั้งเจ้าตัวเนี่ยก็มักจะเบาใจจะบอกว่าอาการยังครบสามสิบสองอยู่นะฮะ อาการนะฮะคำนี้เนี่ยนอกจากจะหมายถึงสภาพที่เป็นอยู่หรือว่าที่เป็นไปเนี่ยหรือกิริยาท่าทางเช่นอาการซึมเศร้าอาการตื่นเต้นยังหมายถึงส่วนต่างๆของร่างกายนะได้แก่อวัยวะภายนอกและภายใน ซึ่งก็คือความหมายที่ใช้ในบทความนี้นะฮะจำนวนสามสิบสองนะกล่าวกันข้างต้นก็หมายถึงเอ่อ อันนี้เนี่ยนะครับคำตอบนี้เนี่ยอ้างอิงตามการแพทย์แบบทฤษฎีธาตุไทยเนี่ยถือว่าร่างกายมนุษย์ประกอบไปด้วยธาตุทั้งสี่ชนิดนะได้แก่ดินน้ำลมไฟ บรรดาธาตุสี่ชนิดนี้นะครับ ธาตุดินกับธาตุน้ำเนี่ยจัดว่าเป็นธาตุที่เกิดขึ้นก่อน นะเป็นธาตุเจ้าเรือนคนไทยจึงถือว่าธาตุดินและน้ำเนี่ยต้องมีความครบถ้วนบริบูรณ์อยู่ก่อนสุขภาพอนามัยจึงจะปกติดี ดังที่เรียกกันว่ามีอาการครบสามสิบสองนั่นเอง พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ